บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น So have you seen any deployment of 4G any places in the world?
Yeah, I mean, 4G is deployed as we speak. Personally, I am from Sweden.
อือฮึ
Ericsson sold to the biggest operator in Sweden already in 1999,
อือฮึ
and it was deployed in December, actually a year ago.
อ่าฮะ
So that is already in commercial operation. So people in Sweden are using 4G, but also in Norway, parts of the US. Ericsson has 4 contracts in the US already under deployment. So this is happening now. But I think it's important that it takes step by step.
อือฮึ
I think you need to go from 2G
อือฮึ
to 3G and eventually come into, sorry, from 2G to 3G, eventually come in to 4G.
อือฮึ
Partly because of handsets. And in order for this to be a success, there needs to be devices out there.
อือฮึอือฮึ
So I mean, we have 2G mobile phones, we have 3G mobile phones.
อือฮึ
There are no 4G mobile phones, and they will probably not be that short term. There will be 4G dongles for your laptop.
อือฮึ อือฮึ
So we need to take this step by step and make sure that there is a market, there is an ability to make money on it.
อืม
So my advice is to go from 2G into 3G, and when that is deployed, and when we see even more need for bandwidth, then we go into 4G.
อือฮึ So you mean that 4G that you already currently deployed in Sweden and Norway, it's not over the handset, but it's like a dongle that connecting to the computer.
It's a dongle. Yes.
อ่าฮะผมถามคุณโยคิมนะครับว่าตอนนี้ 4G มีใช้ที่ประเทศไหนแล้วบ้างนะครับคุณโยคิมได้บอกว่าเขามาจากสวีเดนนะครับก็ได้เริ่มใช้มาแล้วตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว นอร์เวย์ก็เริ่มใช้ 4G แล้วเช่นกันนะครับแล้วก็อีริกสันเองก็มีสัญญาที่จะไปให้บริการ 4G ในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ 4G ยังไม่ได้เป็นอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือยังเป็นอุปกรณ์ที่มาต่อพ่วงกับเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณโยคิมก็เลยบอกว่าแนะนำว่าการที่จะก้าวข้ามแต่ละ step ของการใช้บริการก็คือ 2G ควรไป 3G 3G ก็ไป 4G เพราะว่ากว่าที่จะมีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือถือมาในท้องตลาดคงต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับ ซึ่งดร.นทีเห็นด้วยไหมครับว่าบ้านเราถ้าอยากจะมีการให้บริการมือถือหรือว่าบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่เป็น 4G เนี่ยเราควรจะต้องมี 3G ก่อนแล้วค่อยก้าวข้ามไป 4G นะฮะ
อ๋อ อันนี้แน่นอนครับเพราะว่าพูดง่ายๆว่าวันนี้จริงๆ 3G เนี่ยเป็นเวลาที่ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
จากเดิมเครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่สมาร์ทโฟนราคา 30,000 ตอนนี้เหลือต่ำกว่าหมื่นแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกปีก็อาจจะเหลือ 5,000 นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามเรานอกจากจะเลือกเทคโนโลยีแล้วเราต้องเลือกของ
อืม
accessibility ก็คือคนเนี่ยสามารถมีขีดความสามารถพอที่จะซื้อ handset มีสามารถใช้ประโยชน์กับมันได้อย่างเต็มที่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราข้ามไป
อืม
4G แล้วตัว handset มันราคา 30,000 40,000เนี่ย คนใช้มันก็จำนวนจำกัดอยู่ดีนะครับ
อืม
สู้การที่เราไป 3G ใช้ประโยชน์จากคลื่น 2.1 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้สามารถใช้ความประโยชน์จากความถี่ได้ คนเนี่ยได้ใช้บริการด้วยราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ
อืม อืม ครับ
อีกปีหรือ 2 ปีเนี่ยผมคิดว่าในท้องตลาดเนี่ยคงเต็มไปด้วย handset ที่เป็น dual mode ก็คือ 2G ด้วย 3G ด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งคงมีแต่ 3G นะครับ
อืม
ทีนี้ ในขณะเดียวกัน 4G เนี่ยกว่าที่จะมาก็ใช้ระยะเวลาแล้วก็กว่าที่ราคาจะลดเนี่ยหมายความว่ามันต้องแพร่หลาย
อืม
แล้วก็สมมุติว่าวันนี้เราต่อให้เราออกใบอนุญาตทั้ง 3G และ 4G พร้อมกันนะครับ คนที่ให้บริการ 4G กว่าที่จะเริ่มมี ผู้ใช้บริการเยอะๆเนี่ยคงใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
3G เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมในวันนี้จนถึงอาจจะอีก
อืม
2-3 ปีข้างหน้า
อืม
แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นแล้วปั๊บเนี่ยคนที่ลงทุนใหม่แล้วลงทุน 3G เนี่ยเขาจะเสียเปรียบเรื่อง เทคโนโลยีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะหาคนมาลงทุนใน
อืม
3G ไม่ได้ คนก็จะไปลงทุนใน 4G แล้วเราก็จะต้อง move ข้ามผ่าน 3G ไปยัง 4G เลย แต่ว่าผมคิดว่าในระยะเวลา
อืม
3-5 ปีตรงนี้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ๆกระโดดข้ามไปเป็น 4G นะครับ
เพราะฉะนั้นมีหลายคนพูดว่าโอ้ประมูล 3G ไม่ได้ก็ประมูล 4G ก็ถือว่ายังไม่ใช่เวลาอันควรเพราะว่า
ครับ
ของในตลาดก็ยังมีไม่เพียงพอที่ทำให้กลายเป็นแมสเพียงพอที่คนจะซื้อหาได้ในราคาที่
ใช่ครับ ครับ ครับ
เหมาะสม
ครับก็
ใช่ไหมฮะ
เหมือนเราเปรียบเทียบระหว่าง CDMA กับ GSM ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆ CDMA เขาก็ไม่ได้ว่าเทคโนโลยีเขาจะไม่ดีกว่านะครับเทคโนโลยีเขาก็ดี
ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่าในท้องตลาดมีโทรศัพท์เคลื่อนที่อยู่ 10 รุ่น ในขณะที่
ครับ
GSM มีอยู่ 300 รุ่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันสู้กันตรงนั้นไม่ได้
อืม
ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็พูดง่ายๆว่าการบริการต่างๆเนี่ยวันนี้มันก็ไม่มีบริการอะไรที่ 4G จะมีบริการที่ดีกว่า 3G มากนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราเทียบ 2G 3G 4G เราก็เทียบว่า 2G เนี่ยเป็นการให้บริการในลักษณะของโทรศัพท์ธรรมดาพูดคุยธรรมดานะครับ
ก็คือเสียง
พอมาถึง 3G ก็เป็นบริการไร้สายที่เขาพยายามที่จะเทียบเคียงว่าถ้าเป็นบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตก็เทียบเคียงกับการให้บริการ ADSL ตามบ้าน
อืม
นะครับที่เป็นผ่านโครงข่ายโทรศัพท์พื้นฐาน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 4G เนี่ยสิ่งที่เขาพยายามที่จะเทียบเคียงก็คือเป็นการให้บริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับการให้บริการผ่านโครงข่ายใยแก้วนำแสงนะโดยเทคโนโลยี
อืม
FTTX อะไรทำนองนี้นะครับโยคิมก็ถึงได้บอกว่า
ครับ
พอถึงเวลาการให้บริการ 4G สิ่งที่ต้องเริ่มต้น